เงินในมือเฮานั้นที่เป็นชื่อในการดึงดูดเอาเงินเข้ามาช่วงที่อาจารย์สวดพระคาถาเอื้อนเงินเอื้อนทองเข้ามาให้สู่ไม้สู่มือของเฮาผ่านสีพื้นที่เฮาเจอไปแล้วไปเกิดเป็นมงคลให้เฮารักษาให้สงบนิ่งเด้อช่วงที่อาจารย์เชิญพระคาถาตลอดจนสวดพระคาถาอันเป็นสำคัญเอาตั้งจิตตั้งใจ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยถาปริยติภุมมาจะมหาเทวาวิลาภาภวตุเมมหาปุญโญ มหาลาโภภวตุเมวิเตปะหวติในนามแห่งความเป็นทิพย์ขององค์พ่อปู่พญาเต่างอยในนามแห่งความเป็นทิพย์ขององค์พ่อปู่เฒ่ามหาพรหมสาบดี บัดนี้ผู้ข้าน้อมกราบอาราธนาบารมีขององค์พ่อปู่ท้าวมหาพรหมได้มาสถิตเสถียรยังไม้เท้าพรหมประกาศที่ผู้ข้าที่เจิมผ่านได้ใจศีลในใจบุญใจศรัทธาที่อยู่ณที่นี้ตั้งแต่นี้ต่อไปให้เขามีโชคมีชัยด้วยเขาตั้งที่ที่ใดที่ใดได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาสองไม้สองมือที่เจิมผ่านได้ใจศีลแต่นี้ต่อไปยิ่งจับยังให้เป็นเงินเป็นทององค์พ่อปู่ท้าวมหาพรหมจงได้เสด็จมากระทำการด้วยพระองค์เองด้วยเถิดเอา สาธุสาธุกาสาอุกาสาข้าพระพุทธเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนองค์องค์มหาอุปคุตปามานคุณครูบาอาจารย์ตลอดจนพระโพหะโพธิสัตว์เจ้าผู้เสวยพระชาติเป็นพญาเต่างอยบัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จญาณตามมาลงกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลท่านทั้งหลายอยู่ในที่นี้จะทำการสิ่งใดก็ขอสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนันเทินบัดนี้เด้อข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอาราธนาพระเวทพระคาถาอันสำคัญเข้ามาสู่กายเนื้อกายจิตกายใจพยาธิโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติสาธุพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงกาลนังหาปิตังชานามิชานามิสาธุนะเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดกระแสสิงคาเปิดพระอินทร์เปิดพระพรหมเปิดพระยมเปิดพระการเปิดพระจตุโลกบาลทั้งสี่เปิดพระแม่ธรณีเปิดพระแม่คงคาเปิดทวารประตูสู่ความสำเร็จโชคลาภมั่งมีจงบังเกิดแก่มีแก่ท่านทั้งหลายด้วยพุทธังเมตตาชนาจิตตังมยุยังเอจิตังจิตตาปะทังปิยังมามาธัมมังเมตตาชนาจิตตังมนุษยังเอจิตังจิตตาปะทังปิยังมามาสังฆังเมตตาชนาจิตตังมนุษยังเอจิตังจิตตาปะทังปิยังมามาบุคคลคนอัครานิทินี้พุทธังผูกจิตธัมมังผูกใจสังฆังผูกมิตรผูกกีบุคคลทั้งหลายใจหญิงทั่วทั้งแผ่นดินที่เห็นหน้าท่านไว้เอจิตังจิตตาปะทังปิยังมามะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตเงินทองไหลมานะชาลิติติปิโสภควานะชาลิติสิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาปทุวตามามาพาลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาปโหชนาภวันตุเม พุทโธชัยเมตตาฉิมพลีจะมหาเทโรลาภลาภังภวันตุเมธัมโมชัยเมตตาฉิมพลีจะมหาเทโรลาภลาภังภวันตุเมสังโฆชัยเมตตาฉิมพลีจะมหาเทโรลาภลาภังภวันตุเมพุทธังนามาเงินธรรมังนามาทองสังฆังนามาของเอมิจิตังจิตตะพันธังติจัมมามะอิติสัพพะภูมิมานะจารีติอิติสัพพโภชนาภูมิมานะจาริติเข้าของภูมิมานะจาริติเอาตั้งใจเด้อสิเจิมสิเจิมให้ทุกคนทุกท่านแล้วให้เงินทองไหลหลั่งเข้ามือเด้อ สาธุสาธุสาธุนะเมตตาโมกราพุทธานีทายิติยดุสัพพสตุวินาศตุสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุเงินทองไหลหลั่งมานะจาริติจากเงินหน่อยกลายเป็นเงินน้อยเงินล้านกลายเป็นเงินถุงเงินถังไหลหลั่งเข้าบ้านเรือนจามของท่านอีกคืนเปิดดวงโภคทรัพย์รับเงินรับทองท่านยิบรับอย่างในกลายเป็นเงินเป็นทองเรืองรองล้นหลามเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในปีนี้และปีต่อไปขอทุกท่านรวยรวยรวยสาธุองค์พ่อปู่พญาเต่างอยพุทธังบังเกิดเปิดมหาบารมีธรรมังบังเกิดเปิดดวงเศรษฐีสังฆังบังเกิดเปิดเส้นโชคลาภวาสนาที่ดีข้าวของเงินทองโชคลาภไหลหลั่งมาเข้ามือซ้ายมือขวาของท่านสิริโภคานามัตโยนะโมพุทธยธนากาโมนะเปตนังอุอาอานาชาลิติปฏิทิลาภามหาลาภังพระวันตุโมอยากเงินอยากทองเขาเด้อตั้งจิตอธิษฐานเอาใครอยากได้เท่าไหร่ตามที่อธิษฐานไว้สามสิบล้านยี่สิบล้านแล้วแต่อธิษฐานเอาสาธุสาธุยัตโทยัตตังยัตตังยัตติปริวันตังเอวังโหติข้าวของเงินทองโชคลาภไหลหลั่งมานะชาลิติเงินแสนไหลมาบ้าน